ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับท่านครับ ก็สำหรับเชียงรายนะครับ มีโครงการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนานะครับ ก็คือโครงการ เส้นทางท่องเที่ยวนะครับ ไหว้สา พระธาตุเก้าจอมนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำกูบ้านกูเมืองของจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งมีพระธาตุทั้งหมดอยู่เก้าจอมนะฮะซึ่งถ้าหากท่านใดได้ไปกราบไหว้บูชาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับวันนี้นะครับเพจคนเหนือครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับจะขอพาท่านไป ไปไหว้พระธาตุเก้าจอมนะฮะว่ามีที่ไหนกันพ้องนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ไปดูประวัติความเป็นมาของแต่ละแห่งตัวว่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสวยงามสวยงามขนาดไหนนะครับเข้าไปกันเลยครับท่านครับ พระธาตุเก้าจอมคือพระธาตุเจดีย์สำคัญที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย เชื่อว่าหากได้สักการะครบทั้งเก้าจอมในหนึ่งวันนะครับ ก็จะเกิดสิริมงคลเช่นเดียวกับการปิดทองเจ็ดวัดภายในหนึ่งวันนะครับ พระธาตุเก้าจอมก็จะประกอบไปด้วยนะครับ พระธาตุดอยจอมตองนะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดพระธาตุดอยจอมตองตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงราย พระธาตุจอมหมอกแก้วครับ อยู่ในที่วัดพระธาตุจอมหมอกแก้วหมู่ที่เก้าตำบลดงมะเฟือง ตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาว ต่อมาก็คือพระธาตุจอมแจ้งครับ อยู่ที่ วัดจอมแจ้งอำเภอแม่สวย พระธาตุจอมพอนะครับก็ตั้งอยู่ที่ วัดอรัญญวิเวกคีรีนะครับหมู่ที่เจ็ด บ้านดงไหลนานะครับตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้า พระธาตุจอมแว่ครับ เป็น พระธาตุที่อยู่ที่วัดพระธาตุจอมแว่ หมู่ที่สองตำบลดอนตันอำเภอเมืองพาน อำเภอพานครับ ต่อมาก็พระธาตุจอมจ้อนะครับเป็นวัดอยู่ในเขต ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุจอมจ้อนะครับตำบลเวียงอำเภอเทิง พระธาตุจอมกิติครับ อยู่ที่วัดพระธาตุจอมกิติอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ พระธาตุจอมจันทร์นะครับ อยู่ที่วัดจอมจันทร์หมู่ที่สองตำบล บ้านจอมจันทร์นะครับตำบลสันทรายอำเภอแม่จันทร์ และก็ จอมที่เก้าก็พระธาตุจอมซักครับ อยู่ที่วัดพระธาตุจอมซักหมู่ที่สิบสี่ บ้านเหล่าพัฒนา ตำบลบ้านโดมอำเภอเมืองเชียงราย เราไปชมความงามและความศักดิ์สิทธิ์ของ พระธาตุทั้งเก้าจอมกันดีกว่าครับเชิญเลยครับ ขอพาท่านไปไหว้พระที่วัดพระธาตุดอยจอมทอง หรือวัดพระธาตุดอยตอง ที่ตั้งอยู่บนถนนอาจอำนวยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตามประวัติ เล่าไว้ว่าในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า พญามังราย เสด็จตามหาจ้างมงคลของพระองค์ที่พัดหาย จนมาถึงยอดดอยทองหิมน้ำแม่กก พระองค์ทรงเห็นภูมิประเทศเป็นชัยภูมิที่งดงาม จึงโปรดให้ก่อปราการโอบดอยไว้โดยรอบ และก็ขนานนามว่าเมืองเจียงไฮ้ พระธาตุดอยจอมทองเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาที่อยู่ในผังแปดเหลี่ยม ส่วนฐานประกอบด้วยฐานบัวทลา และฐานบัวประดับลูกแก้วอกไก่ ส่วนยอดบัลลังก์ย่อมุมไม้สิบสอง โดยต่อด้วยปล้องไฉนปรียอดตามลำดับมีการประดับโดยฉัตรตีนิยมในยุคหลังในช่วงที่พม่าเข้ายึดและกว่าปกครอง องค์เจดีย์ตั้งแต่ส่วนรองรับ องค์ระฆังขึ้นไปหุ้มด้วยทองจังโก้ ทำให้เกิดความสวยงามและก็สามารถปกป้องการเกิดตะไคร่น้ำบนองค์เจดีย์ได้โดย วิหารวัดพระธาตุดอยจอมทอง ก็เป็นศิลปะที่ผสมผสานกันระหว่างศิลปะล้านนาและก็ศิลปะของรัตนโกสินทร์ พระธาตุจอมหมอกแก้วถูกสร้างขึ้นมาในสมัยใดก็ยัง บ่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะครับ แต่มีเรื่องเล่าว่า เมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้วมานะครับ มีชาวบ้าน ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่แถบนั้นนะครับ ได้เข้าไปหาของป่า และได้พบจอมปลวกนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายพระธาตุ ตั้งอยู่บนเนินเตี้ยๆลูกหนึ่งนะครับ และในบริเวณนั้นก็มีต้นไม้ที่ชาวบ้านฮ้องกันว่าส้มปล่อยอยู่เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งส้มปล่อยก็มีลักษณะโน้มเอียงเหมือนพญานาคครับ และก็ได้พบเครื่องปั้นดินเผาที่แตกกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ ชาวบ้านจึงพากันกราบไหว้บูชาจอมปลวกนั่นนะครับ ไผๆจะเข้าไปยะอย่างในบริเวณป่าก็จะต้อง กราบไหว้บูชาขออนุญาตเฮียก่อน บัดจะอันแล้วก็จะมีอันเป็นไปต่างๆนานา เจ้าบ้านแถบนั้นเชื่อว่าจอมปลวกนั่นนะครับเป็นที่บรรจุอัฐิของเชื้อพระวงศ์ในสมัยโบราณ ก็สันนิษฐานว่าเจดีย์ถูกสร้างขึ้นมาครอบจอมปลวกในภายหลังนะครับ วัดพระธาตุจอมแจ้งเป็นวัดเก่าแก่มาแต่โบราณครับตามตำนานก็กล่าวไว้ว่า มีพระมหากัสสปะรูปหนึ่ง ได้เดินทางจาริกเทศนาสั่งสอนพุทธศาสนิกชน เพื่อเป็นการประกาศพุทธศาสนามาจนถึงสถานที่แห่งนี้ จนถึงรุ่งแจ้งสว่างพอดีนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง จึงได้ขอวานตาแก่คนหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมนะครับเฝ้ารักษาพระธาตุแห่งนี้ไว้ ไปตักน้ำตีแม่น้ำจ้วย ขึ้นมาล้างหน้า และก็ได้พักอยู่ที่นี่เจ็ดวัน ก่อนที่จะเดินทางต่อไป ก็ได้มอบพระบรมสารีริกธาตุให้กับตาแก่คนนั้น นำไปบรรจุลงในพระธาตุจนปีจนเป็นที่สำเร็จลุล่วงแล้วก็เดินทางจาริกต่อไป และยังได้ทำนายไว้ว่าสมัยต่อไป ข้างหน้าชาวบ้านจะเรียกสถานที่นี้ว่า พระธาตุจอมแจ้ง ส่วนแม่น้ำช่วยนั่นชาวบ้านจะ ห้องเปลี่ยนไปว่าแม่น้ำสลวยนะครับต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงพ่อ อดุล และศรีหวัฒน์ หรือว่าสิงห์คำนะครับได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลแม่สวย และก็เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุจอมแจ้งแห่งนี้ ได้เทศนาอบรมประชาชนให้มีความเชื่อถือเลื่อมใส ในองค์พระธาตุแน่นแฟ้นขึ้น จนประชาชนในเขตอำเภอแม่สวยได้จัดงานบุญประเพณีทุกวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด และก็ได้แนะนำชักชวนศรัทธาญาติโยม ไปให้ไปช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างภายในวัดเพิ่มขึ้น และยังเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองทิพย์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ และเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
คารังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ
ตันมาที่วัดพระธาตุจอมพอ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมนะครับตามโครงการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงรายครับ พระธาตุจอมพอ ตั้งอยู่ที่วัดอรัญญวิเวกคีรีนะครับหรือว่าจอมพอนะครับอยู่ที่บ้านดง บ้านดงบ้านไหลหน้าหมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมนะครับและก็เป็นปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงราย วัดอรัญญวิเวกคีรีนะครับหรือวัดพระธาตุจอมพอที่นี่นะครับ ความเชื่อในการไหว้พระธาตุดอยจอมพอ คำว่าพอเป็นภาษาเหนือครับแปลว่าดูหรือมองนะฮะ เชื่อกันว่าถ้าได้กราบไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเปรียบเหมือนกับได้ลืมตาเจอแสงสว่างในชีวิต ประวัติพระธาตุจอมพอตามหลักฐานเอกสารในทำเนียบการตั้งวัดของจังหวัดเชียงรายระบุไว้ว่า สร้างขึ้นเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบสาม แต่ยังบ่พบหลักฐาน อื่นใดแห่งนะครับนอกจากหลักฐานทั้งโบราณวัตถุเช่น องค์พระเจดีย์นะครับพระพุทธรูป กองหินกองอิฐที่สันนิษฐานได้ว่าตรงนี้เคยเป็นโบสถ์เป็นวิหารมาก่อนม่อนจอมพอนี่นะครับเดิมมีพระพุทธรูปทองเหลืองทองแดงองค์เล็กองค์ใหญ่จำนวนมากมายนะฮะพิงอยู่ตามต้นไม้ผ่อง วางอยู่บนกองอิฐกองดินกองทรายผ่องบ่มีใครสนใจ เมื่อทางการได้เข้าไปสำรวจโบราณวัตถุประกอบกับทางวัด บ่มีผู้ดูแลที่แน่นอนจึงได้เก็บเอาพระพุทธรูปที่เป็นโลหะชนิดต่างๆไปรวบรวมไว้จนหมดบ่เหลือแม้แต่องค์เดียว ในระหว่างการรื้อเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ครับ ยังพบวัตถุมงคลแห่งมากมายพร้อมแผ่นเงินจารึกประวัติศาสตร์ การสร้างเจดีย์ ที่จานด้วยเล็กจานเป็นภาษาล้านนาครับ จึงได้มีการบูรณะเรื่อยมา จนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วัดพระธาตุจอมแว่นะครับอำเภอพาน หนึ่งในพระธาตุเก้าจอมนะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงรายครับ สำหรับประวัติของพระธาตุจอมแว่นะครับ ตามตำนานได้กล่าวไว้ ว่าพระธาตุจอมแว่ได้สร้างขึ้นโดยพญางำเมือง หรือเจ้าเมืองภูกำยาวหรือพะเยานะครับ ในราวจุลศักราช หกร้อยห้าสิบหก ครับ หรือประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด โดยที่พระองค์ได้เสด็จขึ้นดอยซางคำนะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของดอยจอมแว่นะครับ เพื่อตรวจดูอาณาเขตบ้านเมืองของพระองค์ว่ามีไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ว่าอยู่ตรงไหนกันพ้องนะครับ จากนั้นก็เสด็จไปยังดอยอีกลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ตอนเหนือของลำน้ำแม่เขาด้วนนะครับ และเสด็จเลียบ ต้นดอยด้วนหรือหรือว่าดอยงามนะครับ แล้วก็เสด็จไปยังเมืองภูกำยาว เมื่อพระองค์เสด็จถึงเมืองภูกำยาวนะครับ ในเดือนสี่ปีด้วยกันนะครับ จึงได้โปรดให้ ขันธเสนามาตย์นำผู้ที่มีความรู้ในการสร้างเจดีย์นะครับ พร้อมกับไพร่ฟ้า ปลายแดนนะครับ มาช่วยลงแรงช่วยกันสร้างพระธาตุจอมแว่ขึ้นที่ดอยซางคำแห่งนี้ โดยได้ก่อทับรอยฟานเอาไว้ บรรจุพระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็แก้วแหวนเงินทองเอาไว้ สร้างเสร็จสมบูรณ์ในเดือนแปดนะครับ จึงได้มีพิธีเฉลิมฉลองสมโภช องค์พระเจดีย์เป็นเวลาสามวันสามคืนนะครับ ในสมัยเจ้าเมืององค์ต่อมาบ้านเมืองก็อยู่ในสภาวะที่บ่สงบเรียบร้อยนะครับ ประชาชนได้อพยพไปอยู่ที่อื่น จึงยะฮือองค์พระธาตุจอมแว่ทรุดโทรม ปลักหักพังไปตามภัยธรรมชาติ และตามกาลเวลา จนมาจนถึงปีจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ พระยาหารเจ้าเมืองพานคนแรกก็ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่จากซากเดิม จนในสมัยพญาชัยชนะสงครามเจ้าเมืองพานคนที่สาม ก็ได้ร่วมศรัทธากับสามหมู่บ้านนะครับ ร่วมกันบูรณะพระธาตุขึ้นมาใหม่ คือใหญ่กว่าเดิม แล้วก็บรรจุพระมหาชินธาตุเอาไว้ ที่นี้จะมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุขึ้นทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเหนือนะครับ พระธาตุจอมจ้อก็เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่กู่บ้านกู่เมือง อำเภอเทิงมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับ ประวัติพระธาตุจอมจ้อจากคัมภีร์เก่าแก่ ที่ตั้งโดยนักปราชญ์ผู้ชำนาญในด้านภาษาบาลีของอำเภอเทิง หรือว่าเมืองเทิงนะครับในสมัยนั้นได้กล่าวไว้ว่า ในกาลสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาสู่วรรณภูมินะครับ พระองค์ได้พักอยู่ใต้ต้นอโศกบนดอยใกล้แม่น้ำอิงนะฮะซึ่งมี พญานาคตนหนึ่งนะฮะฮู้ว่าพระพุทธองค์เสด็จมาจึงได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ ทูลถามความต่างๆแล้วจึงนำเอาจ่อคำสามพื้นจ่อแก้วแห่มสามพื้น แล้วก็มาถวาย พระพุทธองค์นะครับ พระอานนท์พระอานนท์นะครับ จึงทูลถวายพระธาตุให้ พญานาคตนนั้นนะครับ พระพุทธองค์จึงได้นำพระหัตถ์นะครับลูบพระเศียร ได้พระเกศาธาตุเส้นหนึ่งนะครับ จึงโปรดให้พญานาคไว้นะฮะพญานาคจึงนำความแจ้งให้กับเจ้าเมือง เพื่อสร้างพระธาตุไว้กลางดอยนะครับ เพื่อบรรจุพระ เกศาธาตุนะครับ ต่อมาจึงมีการขนานนามพระธาตุนั้นว่า พระธาตุจอมจ้อ พระธาตุจอมกิติครับถือว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญกูบ้านกูเมืองเจียงแสน และก็ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในกลุ่มพระธาตุเก้าจอมนะครับ ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงราย ลักษณะสำคัญของโครงสร้าง องค์พระเจดีย์ก็ยังคงแสดงถึงรูปแบบ ของเจดีย์ในยุคทองของล้านนาไว้เป็นอย่างดี แต่มีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือรูปทรงของเจดีย์มีขนาดสูงและก็เพรียวขึ้น เจดีย์รูปแบบนี้น่าจะเป็นที่นิยมอย่างมากในศิลปะล้านนาครับ รวมทั้งให้อิทธิพลไปยังศิลปะ ล้านจ้างแห่งตัว และยังมีการสร้างสืบต่อกันมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ในบริเวณเชิงดอยพระธาตุ มีการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่คือพระพุทธรูปองค์หลวง หรือหลวงพ่อพุทธองค์โยนกมิ่งมงคลเจียงแสน ซึ่งปัจจุบันก็ประดิษฐานอยู่ในบริเวณบ่อน้ำทิพย์ สร้างขึ้นแทนพระเจ้าล้านตื้อที่เชื่อว่าจมอยู่ในแม่น้ำโขงครับ รวมทั้งปราสาทหลังเก่าซิม ที่เป็นสำนักสงฆ์ก็ยังคงอยู่ที่เชิงดอยเช่นกัน วัดพระธาตุจอมกิติเหมาะสำหรับการมาสักการะท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาลครับผม พระธาตุจอมจันทร์ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย หนึ่งในพระธาตุเก้าจอมของจังหวัดเชียงราย ประวัติวัดพระธาตุจอมจันทร์ พระครูบาทิพย์เจ้าอาวาสวัดบ้านแหลวเป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยเห็นนิมิตในคืนหนึ่ง เป็นแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสว่างไสวระยิบระยับสีเขียว บนดอยติดตั้งขององค์พระธาตุ สักครู่ก็หายไป พอเช้าวันรุ่งขึ้น พระครูบาทิพย์จึงชวนสามเณรขึ้นไปสำรวจตรวจตราบนดอยแห่งนี้ ก็เห็นว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมแก่การสร้างพระธาตุเจดีย์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าดอยแห่งนี้มีคูล้อมรอบ โดยการขุดของคนโบราณ ซึ่งปติดกับดอยลูกใดลูกหนึ่งในบริเวณใกล้เคียงกัน จึงชักชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายร่วมกันก่อสร้างองค์พระเจดีย์ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด จึงได้ก่อสร้างกุฏิวิหารและศาลาตามลำดับ ตั้งชื่อวัดว่า วัดพระธาตุจอมจันทร์ มีภิกษุจำพรรษาติดต่อกันมาถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้เกิดไฟป่าลุกลามไหม้ศาลาและกุฏิจนหมด คงเหลือไว้แต่พระเจดีย์และวิหาร ศรัทธาชาวบ้านจึงได้ย้ายมาสร้างวัดอยู่ข้างล่าง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดเดิม สามร้อย เมตร วัดพระธาตุจอมจันทร์จึงได้กลายเป็นวัดร้างมาตั้งแต่นั่นมา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่โดยพระมหายงยุทธเทวธรรมโม พร้อมคณะศรัทธาความเชื่อในการไหว้พระธาตุจอมจันทร์ เชื่อกันว่า ถ้าได้กราบไหว้และก็ตั้งจิตอธิษฐาน ผิวพรรณจะสวยงามเปล่งปลั่งรัศมีดุจแสงจันทร์ งดงามอย่างหาที่เปรียบบ่ได้ วัดพระธาตุจอมจันทร์ตั้งอยู่ที่ตำบลสันทรายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย โดยมีพระมหายงยุทธเป็นเจ้าอาวาส วัดพระธาตุจอมซัก วัดพระธาตุเก้าจอมตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่ร้อยหกสิบสาม บ้านสันตันเหลือง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลบ้านดู อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย บทบาทและความสำคัญ เป็นวัดที่เป็นโบราณสถาน และเป็นแหล่งท่องเที่ยววัดพระธาตุเก้าจอม เชื่อกันว่าถ้าได้กราบไหว้ จะได้รับสิริมงคลสูงสุดและพบผ่านแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งที่น่าสนใจในวัด ก็คือเจดีย์พระธาตุและก็ทัศนียภาพโดยรอบ รวมทั้งสวนสมุนไพรพื้นบ้าน พระธาตุจอมซักเดิมชื่อพระธาตุดอยบ้านยาง อยู่บ่ไกลจากแม่น้ำกกมากนักในเขตอำเภอเมืองเชียงราย เป็นวัด สวนป่าที่มีต้นซักขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก จากการสำรวจของกรมศิลปากรได้ถ่ายภาพทางอากาศของวัดพระธาตุจอมซักพบว่า บริเวณโดยรอบๆวัดมีคูน้ำล้อมรอบอยู่ และจากหลักฐานที่จารึกบนใบลานระบุว่า สร้างขึ้นในสมัยโยนกชัยบุรีศรีเชียงแสน จนมาถึงสมัยพระเจ้าพังคราชกษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนกองค์ที่สี่ ได้มีพระเถระเจ้าองค์หนึ่งชาวโกศลเมืองสุธรรมวดี นามพระพุทธโฆษาจารย์ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศลังกา มาถวายพระองค์จำนวนสิบหกองค์ พระเจ้าพังคราชทรงโปรดให้แบ่งพระธาตุออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งประดิษฐานอยู่บนดอยจอมตอง ส่วนที่สองประดิษฐานอยู่บนพระธาตุจอมกิติ และส่วนที่สามได้นำมาประดิษฐานที่พระธาตุดอยบ้านยางแห่งนี้ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พระครูบาคำล่าสังวโรได้เป็นประธานในการบูรณะพระธาตุดอยบ้านยางขึ้นใหม่ โดยสร้างครอบพระธาตุองค์เดิมไว้ พร้อมกับสร้างวิหารเรือนไม้สักยกใต้ถุนสูง อยู่ทางทิศเหนือขององค์เจดีย์ และก็รอบๆองค์เจดีย์มีการสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆเช่น พระพุทธรูปปางสมาธิ ปางมารวิชัย และสร้างบันไดขึ้นไปยังองค์พระธาตุโดย ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพระธาตุจอมซักมาจนถึงทุกวันนี้ พระธาตุเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวพุทธครับ เพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่ เก็บประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ อันอันเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนพระองค์ ไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชา ตามความเชื่อของชาวล้านนาก็เชื่อกันว่าการได้ไปทำบุญวัดประจำปีเกิด หรือการได้ไปทำบุญวัดที่เป็นมงคลนามทั้งเก้าจอมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ถือว่าท่านได้เป็นนมัสการสักการะพระธาตุเก้าจอม ก็จะยังเกิดความเป็นสิริมงคล อยู่เย็นเป็นสุข หรือตามคติล้านนาที่ว่าอยู่ดีกินหวาน ประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินและการดำเนินชีวิตได้สมดังปรารถนา เชียงรายเป็นจังหวัดที่มีสิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก ที่ทั้ง ศักดิ์สิทธิ์และก็สวยงาม ดังที่เพจคนเหนือได้นำพระธาตุเก้าจอมประจำเชียงรายมาให้ท่านมาให้ทุกท่านได้ไปกราบไหว้บูชาและไปเที่ยวชมกันนะครับ ครับทุกท่านครับการไหว้สาองค์พระธาตุพระบรมสารีริกธาตุนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระองค์เจดีย์ทั้งเก้าจอมที่ผมพาท่านไปเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็ถ้าหากท่านใดนะครับ ชาวพุทธท่านใดที่ได้มีโอกาสไปกราบไหว้บูชาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวนะครับก็เพราะว่า พระองค์พระธาตุนั้นเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับวันนี้ผมพาท่านไปไหว้พระไหว้พระบรมสารีริกธาตุทั้งเก้าจอมนะครับท่านใดที่มีความตั้งใจและจิตศรัทธาอยากจะไป กราบไหว้บูชานะครับก็ขอเชิญมาที่จังหวัดเชียงรายได้นะครับโดยการไปไหว้สาพระธาตุเก้าจอมดังที่ผมได้พาท่านไปไหว้ในวันนี้นะครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับสวัสดีครับ